สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ GPX นะครับ Legend สองร้อยห้าสิบ Twin นะครับ ตัวนี้เป็น Mark ทู นะครับ สภาพสวยมากนะคันนี้ แต่งมาสวยๆนะครับ ขี่ง่ายมาก ขี่สบายเลยนะครับคันนี้ มีเบาะแต่งนะครับ ยางเดิมๆนะครับ ท่อเดิม โช้คเดิมนะฮะ เครื่องยนต์นะครับ ดีมาก พร้อมใช้งานนะครับ ทางร้านตรวจเช็คเซอร์วิสให้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมใช้เลย ชุดสีสวยมาก ริ้วรอยน้อยมากนะครับ อันนี้แฮนด์นะครับ เป็นแฮนด์บาร์ แฮนด์บาร์สูง พร้อมกระจกใต้แฮนด์นะครับ ทรงสวยๆเลย ด้านหน้าก็มีตะแกรง ตะแกรงไฟหน้านะฮะ สภาพใหม่นะครับคันนี้ ดูเลขไมล์กัน คันนี้เลขไมล์วิ่งมา หนึ่งหมื่นห้าร้อย โลนะครับผม ไมล์น้อยนะครับ ท่อเดิมๆนะครับผม เสียงจะนุ่มๆนะครับ ไม่ดังมาก คันนี้บอกเลยนะครับ ขับขี่ดีสุดๆนะฮะ ใครชอบทรงนี้ต้องจัดแล้วนะครับ นี่นะครับ มีที่ใส่กระเป๋าด้านข้างมาให้นะฮะ แต่ไม่มีกระเป๋าให้นะครับผม คันนี้นะครับ เปิดขายนะฮะ ราคาเงินสดนะครับ อยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท มีพร้อมเล่มเอกสารครบเลยนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อแอดไลน์เบอร์โทรด้านบนนะครับ มาได้เลยครับ